はい
うん。
สวัสดีครับ
同じよ。
ฮิคารุถามว่ามีปลาไหลไหม
カニ。ばやいばい。
<laughs> ฮิคารุครับพ่อปะ ไม่เคยจับ <laughs> วันนี้ก็วันหยุด ก็มาเล่นน้ำกันเพราะว่าญี่ปุ่นตอนนี้ เพิ่งเปิดนะคือหน้าร้อนแล้ว หน้าฝนน้ำมากเลย จบแล้วก็หมดแล้วก็พาฮิคารุมา ที่นี่แหละครับดีไหมบรรยากาศ คืออาจจะดูดูมันใกล้ๆเมืองไทยนะแต่ก็ คนละอุณหภูมิเลยน้ำอันเนี้ย เย็นมาก เย็นแบบ เย็นมาก เออ <laughs> โหเพียบเต็มที่เลยคนนี้ รวมปากได้ไหม บรรยากาศดีมากเนาะ สดชื่นเนี่ยฮิคารุล้ม <laughs> ก็วันนี้ น้องฮิคารุ น้องฮิคารุชุงนะครับ อยู่ที่บ้านเพราะว่า ยังไม่ได้เป็นหวัดหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็ พ่อกับฮิคารุนะครับป่ามา แล้วแม่คือแม่ฮิคารุก็อยู่กับชุงที่บ้านครับ วันนี้นะที่พ่อก็คือ ทำให้ฮิคารุเหนื่อยแค่ไหน ยิ่งทำให้เหนื่อยก็ยิ่ง มีคนชมตลอด <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ อาหารร้านวันนี้นะครับก็อันนี้แหละครับ ข้าวปั้น ข้าวปั้นฮะ วันนี้ผมเลือกข้าวปั้น ทาโกเมชิ ข้าวปั้นทาโกะ หรือว่าปลาหมึกยักษ์ <laughs> เขาบอกว่าเขาแนะนำเขาเลยซื้อ ฮิคารุโดเป็นยังไงบ้าง สบายดี ฮะ สบาย <laughs> เพียกหมดแล้วเพียกหมดแล้วนะครับเออแต่ก็ดีอ่ะฮิคารุก็หายเป็นหวัดแล้วโอ้ยเข้าไป หายหวัดแล้ว ฮิคารุ今日弟は弟นอนใจ
น้องชาย
นอนใจชุง
น้องชาย
เออ อุ้ย โอ้ย พี่ชายก็ไม่สนใจนอนใจแล้วตรงนี้ <laughs> อ่าการแข่งโอ้เปียกเต็มแล้ว โอ้ น้ำเย็นนะแต่ก็เด็กก็ไม่รู้สึกกันนะ อ่าได้สดชื่นหรือยังครับคุณผู้ชม อ่าคำสดชื่นจากญี่ปุ่นจังหวัดชิซุโอกะ จ้าอู รู้ตัวนี้เข้มแดงตัวนี้ขั้นหนึ่ง ที่เราโชว์หน่อยดิ ที่เข้มแดงโชว์หน่อยโชว์หน่อย เข้มแดง แมลงกัดครับไม่รู้แมลงอะไรโอ้ย คารุโอ้ยอะไรอะไรอะไรอันนี้อันนี้ไม่ใช่ GoPro นะโอ้ย bye bye ฮิคารุ bye bye
ババピー。
bye bye ปี สดชื่น
<laughs>
คุณผู้ชม happy นะ bye bye Hiro Family ครับใครชอบก็ฝาก subscribe ด้วยครับ bye bye มาแล้วมาแล้ว ถ้าฮิคารุเป็นปลาก็ตกตกง่ายมาก อืม อืมแล้วก็ไป โห อยากได้ปลาแบบเนี้ยกินง่ายตัวใหญ่
ババキー。
bye bye กิน โอ้โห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 โหโหดีแล้ว สู้กับธรรมชาติดีแล้วจะได้เหนื่อย จะได้พ่อนั่งอย่างเดียวแบบเนี้ยดีจ้ะดีแล้วดีแล้วดีแล้วเออ พ่อก็ตอนนี้ก็อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมจะให้เห็น นั่งเก้าอี้ บนแม่น้ำครับสบายสบาย แต่พ่อกินข้าวปั้นแล้ว
パパ、
เย็นๆเนาะ
ちょっと待ってて。
อืม
いらっしゃいませ。
อ๋อเปิดร้านแล้วเหรอいらっしゃいませยินดีต้อนรับ
はい、いらっしゃいませ。
Hi Welcome ขายอะไรอยู่ครับ
はい。
ขาย何言ってる
石。
石ขายหิน
あ、石ある。
石
はい。
นี่いくらเท่าไหร่ครับ
七
ฮะ
百円。
ร้อยเยนโอ้ยแพงจัง
はい、そう。
โอเคเดี๋ยวซื้อโอเคให้ひゃくえんร้อยเยนให้ありがとうโอ้ฮิคารุ ก้อนเนี้ยนะ ไม่ใช่ waterproof นะไม่ใช่กันน้ำนะ
パパ。
ใช่ จูบทำไม ไม่เข้าใจ จูบป้าป้าทำไม โอ้โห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  จุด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 เจ็บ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 โอ้ยอะไรหรอฮิคารุโอ้ไม่すごいこれこんなんเสียนะやめろちょっとฮิคารุ คุณผู้ชมคัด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 